เมื่อมีผู้ใดถูกพบว่าถูกฆ่าตายนอนอยู่ในทุ่งนาในแผ่นดิน ซึ่งยาฮูอาพระเจ้าของท่านประทานให้ท่านเป็นกรรมสิทธิ์ และไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ฆ่า แล้วพวกผู้ใหญ่และผู้พิพากษาของท่านจะออกไปวัดระยะทางจากผู้ที่ถูกฆ่าไปยังเมืองต่างๆที่อยู่รอบๆ และจะเป็นว่าพวกผู้ใหญ่ของเมืองที่ใกล้ที่สุดกับผู้ที่ถูกฆ่านั้น จะเอาวัวตัวเมียหนุ่มที่ยังไม่เคยถูกใช้งานและยังไม่เคยลากแอก และพวกผู้ใหญ่ของเมืองนั้นจะนำวัวตัวเมียลงไปยังหุบเขาที่มีน้ำไหล ซึ่งไม่เคยถูกไถ หรือหว่านและเขาจะหักคอวัวตัวเมียนั้นที่นั่นในหุบเขา และปุโรหิตผู้เป็นบุตรของเลวีจะเข้ามาใกล้ เพราะยาฮูอาพระเจ้าของท่านได้ทรงเลือกเขาไว้เพื่อปรนนิบัติพระองค์ และเพื่อให้พรในพระนามของยาฮูอาและจากปากของเขาทุกการโต้แย้งและทุกการทำร้ายจะถูกพิจารณา และให้พวกผู้ใหญ่ทั้งหมดของเมืองที่ใกล้ที่สุดกับผู้ที่ถูกฆ่านั้นล้างมือของเขาเหนือวัวตัวเมียที่ถูกหักคอในหุบเขา และเขาจะตอบและกล่าวว่ามือของเราไม่ได้ทำให้โลหิตนี้ตกลงมาและตาของเราก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์นี้ โอยาฮูอาขอทรงอภัยให้แก่ประชากรของพระองค์คืออิสราเอลซึ่งพระองค์ได้ทรงไถ่ไว้แล้ว และขออย่าให้โลหิตผู้บริสุทธิ์อยู่ท่ามกลางประชากรอิสราเอลของพระองค์และความผิดเรื่องโลหิตนั้นจะได้รับการอภัยให้แก่เขา ดังนี้ท่านจะชำระความผิดของโลหิตผู้บริสุทธิ์ออกจากท่ามกลางท่านเมื่อท่านกระทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของยาฮูอา เมื่อท่านออกไปต่อสู้กับศัตรูของท่านและยาฮูอาพระเจ้าของท่านจะมอบพวกเขาไว้ในมือของท่านและท่านจะจับพวกเขาเป็นเชลย และจะเห็นในหมู่เชลยมีหญิงคนหนึ่งที่มีรูปร่างงดงามและท่านจะปีติยินดีในตัวเธอและรับเธอเป็นภรรยาของท่าน แล้วท่านจะนำเธอมาที่บ้านของท่านและเธอจะโกนศีรษะและตัดเล็บของเธอ และให้เธอถอดเสื้อคลุมแห่งการเป็นเชลยออกและให้อาศัยอยู่ในบ้านของเจ้าและให้เธอไว้ทุกข์บิดามารดาของเธอเป็นเวลาหนึ่งเดือนหลังจากนั้นเจ้าจึงจะเข้าหาเธอและเป็นสามีของเธอและเธอจะเป็นภรรยาของเจ้า และต่อมาหากเจ้าไม่พอใจเธอ เจ้าจะต้องปล่อยเธอไปตามความปรารถนาของเธอแต่เจ้าจะขายเธอเพื่อเงินเป็นอันขาด ไม่ได้อย่าปฏิบัติต่อเธออย่างโหดร้ายเพราะเจ้าได้ทำให้เธอต่ำต้อยแล้ว เมื่อชายคนหนึ่งมีภรรยาสองคนคนหนึ่งเป็นที่รักและอีกคนหนึ่งไม่เป็นที่รักและทั้งสองได้คลอดบุตรให้เขาทั้งที่เป็นที่รักและที่ไม่เป็นที่รักและบุตรชายหัวปีเป็นของนางที่ไม่เป็นที่รัก แล้วต่อมาในวันที่เขาให้บุตรชายทั้งหลายของเขาสืบทอดทรัพย์สมบัติของเขาเขาจะถือเอาบุตรชายของภรรยาที่เป็นที่รักมาเป็นหัวปีแทนบุตรชายของนางที่ไม่เป็นที่รัก ซึ่งเป็นหัวปีแท้จริงนั้นไม่ได้ แต่เขาต้องยอมรับบุตรชายของภรรยาที่ไม่เป็นที่รักว่าเป็นหัวปี โดยให้สองส่วนจากสิ่งสารพัดที่เขามีอยู่แก่เขาเพราะเขาเป็นต้นกำลังของบิดาสิทธิ์ของการเป็นหัวปีเป็นของเขา เมื่อชายคนหนึ่งมีบุตรชายที่ดื้อรั้นและกบฏไม่ฟังเสียงบิดาหรือเสียงมารดาของเขาและเมื่อพ่อแม่ได้ตีสอนเขาแล้วเขาก็ไม่ฟังพวกเขา และบิดาและมารดาของเขาจะจับตัวเขาและนำเขาออกไปหาพวกผู้ใหญ่ของเมืองของเขาที่ประตูเมืองของเขา และจะกล่าวแก่พวกผู้ใหญ่ของเมืองของเขาว่าบุตรชายคนนี้ของเราดื้อรั้นและกบฏเขาไม่ฟังเสียงของเราเขาเป็นคนตะกละและขี้เมา แล้วบุตรทั้งปวงของเมืองของเขาจะเอาหินขว้างเขาให้ตาย ดังนี้เจ้าจะกำจัดความชั่วร้ายออกจากท่ามกลางเจ้าและให้อิสราเอลทั้งปวงได้ยินและเกรงกลัว และเมื่อชายคนหนึ่งได้กระทำบาปที่สมควรแก่ความตายแล้ว เขาจะต้องถูกประหารชีวิตและเจ้าจะแขวนเขาไว้ที่ต้นไม้ อย่าให้ศพของเขาค้างคืนอยู่บนต้นไม้เพราะเจ้าจะต้องฝังเขาในวันเดียวกันนั้นเป็นแน่เพราะผู้ที่ถูกแขวนนั้นเป็นที่สาปแช่งของเอโลฮิม เพื่อเจ้าจะไม่ทำให้แผ่นดินซึ่งยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าประทานแก่เจ้าเป็นมรดกนั้นเป็นมลทิน